ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
สิ่งที่มนุษยชาติพัฒนาคือความสามารถในการเข้าใจธรรมชาติเกี่ยวกับวัตถุรอบตัว แต่ว่าไม่เก่งในเรื่องการเข้าใจจิตใจตัวเอง สุดท้ายเราก็เลยไม่สามารถจัดการใจตัวเองได้ แต่เราจัดการวัตถุภายนอกได้ดี เราก็เลยจัดการวัตถุภายนอกเพื่อมาสนองใจเราเอง คราวนี้ถ้าถามว่าแล้วจิตวิทยามันควรจะศึกษาอะไรล่ะ มันควรจะศึกษาใจเพื่อจะพัฒนาจิตของมนุษย์ ที่จะอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ อยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ได้ด้วยดี
นั้นคำว่ายั่งยืนในความหมายที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือการมองเห็นในทุกๆมิติ ว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ที่เรากำลังจะศึกษาหรือเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเอาจะมาใช้ประโยชน์เนี่ยมันคงจะต้องไม่ได้มองเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งแต่มองในทุกๆมิติ
ปัญหาก็คือว่าจิตวิทยาจะพาเราไปเส้นทางไหนล่ะ ระหว่างเส้นทางที่เอาวัตถุมาเยียวยาจิต หรือจะไปสู่เส้นทางที่พัฒนาจิต ให้เป็นจิตที่เป็นอิสระจากวัตถุ
หนึ่งเราต้องรู้ทำความเข้าใจกับความจริงของสิ่งนั้นๆคือต้องรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้นๆอย่างแท้จริงนะมีความรู้มีความเข้าใจสิ่งนั้นๆอย่างแท้จริงแล้วก็มองเห็น ความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของสิ่งแวดล้อมด้วยสิ่งอื่นๆด้วยที่จะมาเกื้อกูลให้ความปรารถนาหรือความต้องการที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยให้มันเป็นไปแบบที่เป็นประโยชน์แท้จริงทั้ง ส่วนตนส่วน สังคมแล้วก็ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมคือโลกทั้งหมดเลยสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องคือต้องรู้จักว่าธรรมชาติจริงๆที่มันสมบูรณ์แบบในฐานะเช่นมนุษย์เนี่ยมนุษย์ที่มันสมบูรณ์มนุษย์ที่มันมีความสุขมนุษย์ที่มันเป็นมนุษย์ที่พัฒนาดีงามแล้วเนี่ยมันควรจะมีสภาวะมีคุณลักษณะอย่างไงด้วยอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลับมามองเรื่องนี้เป็นเบื้องต้นก่อน
คือเราเชื่อไปแล้วว่าไอ้จิตแบบปุถุชนเนี่ย มันคือ สภาพจิต ที่เป็นเป้าหมาย ในการพัฒนาจิต ตามหลักจิตวิทยา แต่ในทางพุทธศาสนานั้นเห็นว่า ทำอย่างไรจะพัฒนาปุถุชนขึ้นไปให้เป็นอริยชน หรืออารยชนให้ได้ และเมื่อเราจัดตั้งวางระบบไม่ว่าระบบเศรษฐกิจระบบการปกครองบนฐานของการเชื่อว่าจิตมนุษย์ที่มีกิเลสเป็นพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แล้วจิตมนุษย์จะไม่มีกิเลสมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้ระบบเศรษฐกิจระบบการค้าขายระบบการสงครามการปกครองมันก็คิดอยู่บนสมมติฐานอันเนี้ย แล้วเราทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักจิตวิทยาเนี่ยเราก็อยู่บน assumption เนี้ย จิตวิทยาก็เลยกลายไปเป็นเครื่องมือรับใช้สนองความต้องการของระบบเหล่านั้น แทนที่จิตวิทยาจะทำหน้าที่ในการช่วยปรับปรุงแก้ไขระบบนั้น คือ ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ในการเป็นตัวปรับแก้แต่กลายเป็นตัวสนองหรือเป็นเครื่องรับใช้ไป นั้นจิตวิทยาก็ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ว่าเราจะเอาจิตวิทยาไปสนอง กิเลสมนุษย์ สนองระบบสังคมระบบเศรษฐกิจระบบการปกครองที่ออกแบบมาบนฐานคิดว่ามนุษย์มีกิเลสหรือเราจะมาตั้งหลัก พัฒนามนุษย์ให้มีกิเลสน้อยลงเพื่อมนุษย์ที่มีกิเลสน้อยลงจะได้ไปสร้างระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองระบบการปกครองที่ดีขึ้น กว่าที่เป็นอยู่นี้แทนที่จิตวิทยาจะมาช่วยในการพัฒนาจิตให้มีกิเลสน้อย ให้มี ความดีงามมากเราก็เอาจิตวิทยาเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ ทำยังไงใช้จิตวิทยาสิทำให้คนอยากซื้อของเราเยอะๆจิตวิทยาการตลาดจิตวิทยาในการทำให้คน อยากที่จะเสพบริโภคมากๆจิตวิทยาตัวเอง ก็เลยกลายเปลี่ยนเป้าทำให้มนุษย์นั้นเนี่ยไม่สามารถจะพัฒนาจิตใจของตัวเองได้แต่ว่าไปมุ่งพัฒนาวัตถุและเทคโนโลยีเพื่อมาสนองใจของตัวเพราะฉะนั้นการที่จิตวิทยาทำหน้าที่ แยกตัวออกมาโดยไม่ได้ไปมองเชื่อมโยงกับเรื่องจริยธรรมไม่ได้ไปมองเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมจิตวิทยาก็อาจจะผิดพลาดหลงทางกลายไปเป็นเครื่องมือในการทำให้มนุษย์ขัดแย้งช่วงชิงหาผลประโยชน์หรือแม้แต่อย่างพระครูปุ้ยว่าเมื่อกี้คือทำสงครามกันก็มีจิตวิทยาในการทำสงคราม ไปกันถึงขนาดนั้นนั้นจิตวิทยาอย่างนี้ เป็นจิตวิทยาที่ไม่ยั่งยืน แล้วก็จะทำให้โลกนี้ไม่นำไปสู่สันติไม่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง
สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอันนึงก็คือเรื่องอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้มนุษย์เนี่ยด้วยความที่เรามีทิฏฐิว่า ทิฏฐิสองอย่างที่สำคัญในปัจจุบันเนี่ยที่ส่งผลเรื่องของการพัฒนาและทำให้เกิดความผิดพลาดค่อนข้างเยอะเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การ เข้าใจว่าความสุขของมนุษย์ขึ้นอยู่กับวัตถุสิ่งเสพอย่างเดียว อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยต้องพิชิตธรรมชาติถึงจะ เก่งถึงจะดี ธรรมชาติเหมือนเห็นธรรมชาติเป็นศัตรูของมนุษย์ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในปัจจุบันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นทิฏฐิแค่2ตัวเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าเป็นเบสเลย ถ้าเกิดแก้2ตัวนี้ได้อะ มนุษย์จะมีทางเหมือนกับปลดล็อกอะ เหมือนจะปลดล็อกเพราะตอนนี้มันเหมือนกับพอมันเป็นข้อแม้อย่างเงี้ยพอมันมีทิฏฐิ2ตัวเนี้ยมันล็อกไว้อยู่พอมันล็อกไว้อยู่มนุษย์ก็เลยแบบเหมือนวนอยู่ในอ่างอะ พอทำอะไรมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเข้าใจว่ามันเป็นได้แค่เนี้ย มันต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่พอเราปลดล็อก2ตัวนี้ปุ๊บอะ กลายเป็นว่าเราจะเห็น possibility มากมายเลยสำหรับมนุษย์ที่มันสามารถเป็นไปได้นะครับซึ่งจริงๆความสุขมีตั้ง5แบบ นะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านดูเนาะ